เรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับเงินดิจิตอล10,000บาทจะแจกทั้งหมด50ล้านคนโดยการออกพรบกู้เงิน5 0 0แสนล้านบาทมาดูเงื่อนไขกันหน่อยคุณผู้ชมครับวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ถแถลงข่าวโครงการเงินดิจิตอล1 0,000บาทช่วงประมาณสักบ่าย2โมงที่ผ่านมาว่าจะมอบสิทธิ์การใช้จ่ายให้กับคนไทยที่มีอายุ16ปีขึ้นไป ที่มีรายได้ไม่ถึง70,000บาทต่อเดือนหรือมีเงินฝากทุกบัญชีต่ำกว่า5 0 0 0 0 0บาทนะครับอันนี้นายกยกตัวอย่างนะครับรายได้ไม่ถึง70,000บาทต่อเดือนถึงจะได้แต่ถ้าคุณรายได้ไม่ถึง7 0,000ต่อเดือนแต่เงินฝากคุณมากกว่า500,000คุณไม่ได้นะ,อ,ะอันนี้นายกเสรษฐายกตัวอย่างตอนถแถลงนะครับคุณผู้ชมครับเงินจะถูกส่งตรงไปยังประชาชนที่กระเป๋าเงินดิจิทัลใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน6เดือน หลังจากที่เริ่มโครงการเมื่อไรพฤษภาคมปีหน้านะฮะตกลงดีเดเริ่มใช้พฤษภาคมปีหน้าหากไม่ใช้สิทธิ์จะถูกยกเลิกอัตโนมัติใช้กับใครได้บ้างร้านค้าที่อยู่ในอำเภอไม่ใช่4กิโลเมตรแล้วนะค่ะอำเภอและต้องเป็นอำเภอเดียวกันกับบัตรประชาชนของคุณจ่ายเงินแบบ f e to Face ออนไลน์ไม่ได้นะครับแล้วในเมื่อเริ่มพฤษภาคมปีหน้าเขามีระยะเวลาครับ สามารถใช้จ่ายได้ถึงเมษายนปี70เลยนะฮะคือขอแค่ครั้งแรกอ่ะให้จ่ายก่อนถูกต้องภายใน6เดือนมันจะคล้ายๆตอนคนละครึ่งอ่ะนึกออกไหมคือเราต้องรีบใช้ก่อนทั้งที่1ก่อนใช่ฮะต้องเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนะฮะทีนี้เงื่อนไขนี้เนี่ยที่พอจํากัดเงินเดือนจํากัดเงินฝากปั๊บเนี่ยปรากฏพอไปดูครับคนที่จะได้สิทธิ์เนี่ยจะเหลือประมาณ50ล้านคนจากเดิม54ล้าน8แสนคนหายไปประมาณเกือบเกบ5ล้านคน งบประมาณก็ลดลงไปนิดนึงจากเดิมเนี่ย560,000ล้านบาทเหลือ500ล้านบาทโดยจะออกพรบเงินกู้วงเงิน500ล้านบาทครับรัฐบาลจะมีแผนจัดสรรเงินงบประมาณมาจ่ายคืนเงินส่วนที่เป็นเงินกู้ตลอดระยะเวลา4ปีที่เป็นรัฐบาลครับจะมอบสิทธิ์การใช้จ่าย10,000บาท10,000บาทให้กับคนไทยที่มีอายุ16ปีขึ้นไป ที่มีรายได้ไม่ถึง70,000บาทต่อเดือนและมีเงินฝากต่ำกว่า50,000 0บาทเพื่อความชัดเจนนะครับประโยคนี้แปลว่าถ้ารายได้เกิน70,000บาทแต่มีเงินฝากน้อยกว่า5,000 500, 0 0บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์หรือถ้ารายได้น้อยกว่า70,000บาทแต่มีเงินฝากมากกว่า5,000 500, 0 0บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เช่นกันและรัฐบาลจะทำการกู้เงินก็ต่อเมื่อมีการนำเงินไปใช้และนำมาและนำมาขึ้นเป็นเงินสดซึ่งนี่จะเป็นการทำให้เงินทั้งระบบทั้งหมดใหญ่ขึ้นกว่า5 0 0 0 0นล้านซึ่งจะหมุนเวียนและกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีนัยยะผสมกับงบประมาณ1,000 0แล้านบาทเพื่อใช้ในการดาเนินโครงการดังกล่าวที่กล่าวไปทั้งหมดทุกท่านไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้เงินคืน รัฐบาลจะมีแผนจัดสรรเงินงบประมาณมาเพื่อจ่ายคืนเงินส่วนที่เป็นเงินกู้ตลอดระยะเวลา4ปีตรงนี้สําคัญเนาะเงินกู้ตลอดระยะเวลา4ปีนะคะก็คือว่าเราใช้เงินกันท้ายที่สุดเราก็ต้องจ่ายเงินนั้นนะคะ,คะทีนี้มาดูเรื่องของเงื่อนไขดิจิทัลวอลเล็1,000่บาทหน่อยซื้ออะไรได้บ้างไม่ได้บ้างหลักๆ ใช้ซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นไม่สามารถใช้กับบริการได้มไม่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมและผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อม,อมไม่สามารถนําไปซื้อบัตรกำนันบัตรเงินสดทองคําเพชพรพลอยอัญมณีได้ไม่สามารถนําไปชําระหนี้ได้ไม่สามารถจ่ายค่าเรียนค่าเทอมได้ไม่สามารถนําไปจ่ายค่านา้าค่าไฟค่าโทรศัพท์ หรือซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติได้ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดหรือว่าแลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆนะคะนอกจากนี้ค่ะในส่วนของร้านค้าใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านค้าไม่ได้จำกัดแต่ร้านที่อยู่ในระบบภาษีไม่จำเป็นต้องจดแวด ร้านค้ารถเข็นร้านโชวห่วยร้านค้าที่อยู่บนแอป,ปเป๋าตังใช้ได้หมดมแต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์และร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นค่ะ,ะเพราะนั้นแปลว่าอย่างร้านโชห่วยถ้าไม่ได้อยู่ในระบบภาษีขายของให้คนใช้เงินดิจิตอลวันเลตได้นะ แต่ขึ้นเงินไม่ได้ถ้าต้องเอาเงินน,นั้นอะไปซื้อของต่อในฐานะเป็นผู้ซื้อต่อไปคือเอาเงินดิจิตอลที่ได้มาไปใช้ต่อไปใช้ต่ออืไอ้อส่วนที่บอกว่าไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้แบบในในเชิงระบบแต่ว่ากลัวจะเหมือนคนละครึ่งก็คืออาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ยรับเงินจริงไปสัก5 0 0 0ั0 0กพันแล้านเก็บส่วนต่างแล้วเอาไปใช้ต่ออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ว่ารัฐบาลต้องไปหาทางแก้ปัญหาอย่าให้มันเกิดขึ้นน่ะนะคะคทีนี้วันนี้นายกเศรษฐาเนี่ยย้ำชัดนะคะว่าไม่ได้เป็นเรื่อองงงขการส่ เพราะนะคะสาหรับโครงการนี้นะคะแต่ว่าต้องการให้ประชาชนเนี่ยนะคะได้เงินเอาไปใช้จ่ายไม่ได้เป็นการช่วยคนยากไร้แต่เป็นการเติมเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจแทนสิทธิ์การใช้จ่ายเพื่อให้ประชาชนมีบทบาทร่วมกับรัฐบาลในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศในขณะที่ยังรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐอยู่ทุกประการและขอให้ประชาชนทุกคนที่ได้รับสิทธิ์ร่วมกันใช้จ่ายอย่างภาคภูมิใจค่ะ นโยบายดิจิทัลวอลเล t นี้คือนโยบายที่ประชาชนเป็น,นกลไกสําคัญในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจผ่านสิทการใช้จ่ายหนึ่งหมื่บาทผมขอฝากนโยบายนี้ให้ประชาชนทุกคนร่วมกันใช้สิทธิด้วยความภาคภูมิใจเพราะท่านเป็นผู้ร่วมสร้างความมั่งคัง่งมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติของเรา นอกจากนี้นะคะรัฐบาลจะออกโครงการลดหย่อนภาษีให้คนไทยสามารถลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากการซื้อสินค้าและบริการมูลค่าไม่เกิน5 0,000่นบาทโดยใช้ใบกำกับภาษีมาประกอบยื่นภาษีบุคคลและรัฐจะคืนเงินภาษีให้ดังนั้นคนที่ไม่ได้รับสิทธิดิจิตอลวันเลดยังสามารถร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการนี้ได้นะคะอันนี้ชุดที่แล้วรัฐบาลชุดที่แล้วมีนะคล้ายๆแบบชิมชอบใช้อะไร<า>ชอบดีมีคืน<า>อะไรอย่างเงี้ยนะคะ,ะแล้วก็จะทําให้ร้านค้าเนี่ยเข้าระบบภาษีดิจิตอล มากขึ้นด้วยนะคะหลังจากนายกเศรษฐาถแถลงข่าวเสร็จก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงประเด็นที่มาของเงินที่จะเอามาใช้ในโครงการดิจิทัลวันเล t ห้าแสนล้านจะเอามาจากไหนนายกก็เลยบอกว่าถ้าฟังให้ดีเนี่ยจะอยู่ในพ e ีเซ t เทชันทั้งหมดก็คือที่นายกถแถลงไปแล้วก็คือกู้นั่นแหละค,ะค่ะนะคะก็ขอให้ไปดูให้ดีนะก็จะเป็นพรบรเงินกู้นะคะซึ่งก็แปลว่าต้องผ่านสภาด้วยใ่รตรงนี้แหละก็จะเป็นอีกหนึ่งด่านสำคัญ<ช>เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะมันจะไปติดขัดอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ